สวัสดีครับผมต้น AF8 นะครับ ที่บ้านอยู่กัน4คนครับก็ที่บ้านก็ได้รับผลกระทบก็คือน้ำท่วมครับก็คือจะท่วมตั้งแต่ตอนเดือนตุลาคมครับแต่ว่าตัวต้นเองก็จะอพยพออกมาตั้งแต่ก่อนที่มันจะท่วมแล้วก็คือเหมือนพอได้ข่าวมาก็ติดตามข่าวมาตลอดแล้วแม่ก็บอกว่า ไปอยู่คอนโดเพื่อนก่อนดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวออกไปทำงานไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยครับพอตอนที่เราอพยพมาแม่ก็บอกว่าโบกปูนเอากระสอบทรายมาตั้งเพื่อป้องกันไว้แล้วก็ขนของขึ้นชั้น2อะไรเงี้ยครับ ครับก็ระดับน้ำที่ตามที่คุณแม่ถ่ายรูปมาให้ดูนะครับก็ประมาณเอวอะครับแต่ว่าโชคดีที่ชั้นล่างจะไม่เกิดความเสียหายอะไรมากเพราะว่าบ้านเราได้บอกว่ายกของขึ้นชั้น2เอาไว้ตั้งนานแล้วอะไรอย่างนี้ได้เล่าให้ฟังว่าตอนแรกคือมันค่อยๆขึ้นมาครับคือตอนแรกแม่ก็เอารถไปจอดไว้ตรงสนามบาสที่มันยกระดับขึ้นมา แล้วก็เอาไปจอดไว้ตรงทางด่วน แล้วก็ไปไปมาๆอย่างเงี้ยครับแล้วก็ไปจอดที่บ้านจนสุดท้ายก็คือมันเริ่มขึ้นมาแล้วก็คือจอดไม่ได้แล้วก็เลยต้องหาเอารถไปจอดที่อื่นครับ
ฉันก็โดนเหมือนกัน เขาก็โดนเหมือนกัน ใครก็โดนทั้งนั้น เพราะฉะนั้นไม่เป็นไร
ครับก็หลังจากที่น้ำท่วมมาเป็นระยะหนึ่งแล้วนะครับก็กลับดูที่บ้านก็คือแบบ ก็ตกใจเหมือนกันว่าแบบสภาพแวดล้อมโดยรอบในหมู่บ้านก็คือเหมือนแบบมันดูล้างๆแล้วก็น้ำมันแบบว่าค่อนข้างดำแล้วก็มันดูสกปรกอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ มันดูแบบ มันดูเงียบๆมันดูหดหู่เพราะว่าแบบปกติมันก็เป็นชุมชนที่คนเยอะๆตอนนี้มันก็ไม่ค่อยมีคนแล้วก็ น้ำมันก็แบบเยอะแบบ ตัวบ้านมันก็สกปรกขึ้นอะไรเงี้ยต้นไม้มันก็แบบไปหมดอะไรเงี้ยครับก็รู้สึกแบบ หดหู่ใจอะไรเงี้ยไม่คิดว่าแบบอยู่ที่บ้านเราแบบ จะเป็นอย่างนี้อะไรเงี้ยครับก็เป็นเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝัน
โดนเหมือนกัน เขาก็โดนเหมือนกัน ใครก็โดนทั้งนั้น เพราะฉะนั้นไม่เป็นไร คิดซะว่า
ข้อคิดดีๆจากประสบการณ์ครั้งนี้ในเหตุการณ์น้ำท่วมครั้งนี้นะครับก็ มันเหมือนทำให้เราได้รู้ว่า แบบ คนไทยหรือคนรอบข้างเราอะไรเงี้ยทุกคนแบบว่า มีน้ำใจช่วยเหลือกันอยู่อย่างแบบเพื่อนบ้านเราบางคนที่ไม่ค่อยสนิทกันแต่ว่าพอถึงเวลาที่มันเกิดเหตุการณ์อะไรอย่างนี้แต่บางคนก็แบบห่วงใยกันก็แบบเป็นยังไงบ้างแล้วตอนนี้ไปอยู่ที่ไหนอะไรเงี้ยก็แบบช่วยกันดูว่าน้ำมันจะมาแล้วนะแบบไปจอดรถที่ไหนอะไรเงี้ยครับก็เป็นแบบ เป็นอีกอย่างที่ประทับใจก็คือแบบ ปกติเราไม่ค่อยสนิทกันแต่พอมีเหตุการณ์นี้มาทำให้แบบห่วงใยกัน
โดนเหมือนกัน ใครก็โดนทั้งนั้น เพราะฉะนั้นไม่เป็นไร คิด
หลายๆที่ตอนนี้นะครับก็ได้ข่าวว่าน้ำก็เริ่มแห้งเริ่มลดลงแล้วก็ อย่างที่บอกก็คือถึงเราจะไม่สามารถเขาเรียกอะไรอ่ะหยุดน้ำได้แต่ว่าเราก็ยังสามารถแบบช่วยบรรเทาทุกข์ให้มันได้ก็คือแบบไปแพ็คของหรือไปช่วยแบบปั้นเอียมบอลหรือไปแบบขัด ทำส้วมอะไรเงี้ยครับก็คือเป็นแบบว่า เป็นอีก สิ่งดีๆที่เราสามารถทำให้กันได้ยังไงก็ตอนนี้ก็คือทุกๆคนก็พยายามช่วยเหลือกันอยู่ก็สำหรับใครที่ยังได้รับผลกระทบอยู่ก็ขอเป็นกำลังใจให้ผ่านพ้นไปได้ครับก็สู้ๆครับ
ฉันก็โดนเหมือนกัน
Yeah, I got it too, baby. But it's okay. It's not that bad. It's kinda good though.
ว่าวันนี้ เรามีสระว่ายน้ำที่รวมกันใช้
I gotta leave. ไม่เป็นไรนะคนไทย เรายังเคียงข้างกัน
สวัสดีครับ ผมนัททิวนะครับ ผมก็ขอเป็นกำลังใจให้กับ คนไทยทุกๆคนที่ประสบภัยอยู่ในตอนนี้ และถึงแม้ว่าน้ำจะผ่านพ้นบ้านของเราไปแล้ว แต่ว่ายังต้องอยู่ในช่วงของฟื้นฟูต่อไปนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้นะครับ ขอให้ผ่านพ้นทุกอย่างไปได้ด้วยดี แล้วก็ขอให้เข้มแข็งนะครับ สิ่งที่สำคัญเนี่ยผมคิดว่าคือการมองไปข้างหน้าและมองอยู่กับปัจจุบันนะครับ อย่ามัวแต่ไปนึกย้อนหลังว่าทำไมเหตุการณ์ถึงเกิดขึ้น แล้วเพราะอะไรมัวแต่นึกโทษกันเองมันไม่เคยช่วยอะไรนะครับ มองเฉพาะวันนี้และวันข้างหน้าว่าเราจะแก้ไขยังไง แล้วเราจะอยู่กับมันได้ยังไงนะครับ เพราะฉะนั้นเป็นกำลังใจให้ทุกคนครับผม
ค่ะ สวัสดีค่ะ พัชชานะคะ ปีนี้ชาวไทยประสบอุทกภัยเจอน้ำท่วมเดือดร้อนกันมากมายเหลือเกินค่ะ แล้วก็เชื่อว่านะคะ มาถึงเวลานี้แล้วยังมีคนที่ต้องการความช่วยเหลือ รวมถึงการฟื้นฟู หลังจากผ่านอะไรมามากเราก็ยังต้องดูแลคนไทยด้วยกันต่อไปค่ะ เพราะฉะนั้นค่ะ อยากจะให้โทรเข้ามาบริจาคเงินกันเยอะๆนะคะ เพื่อที่จะพาเมืองไทยกลับมาเป็นเมืองไทยที่น่ารักเหมือนเดิมค่ะ
สวัสดีครับผมแจ็ค AF4 นะครับ ครับผมสำหรับพื้นที่บางพื้นที่นะครับ ถึงแม้ว่าน้ำเนี่ยจะลดลงแล้วนะครับ แต่ว่ายังต้องการเม็ดเงินหรือว่าสิ่งของเนี่ยที่จะเข้ามาฟื้นฟูชีวิตให้กลับมาเป็นเหมือนเดิมนะครับ ยังไงก็อยากจะเชิญชวนทุกคนนะครับที่ดูอยู่ตอนนี้นะครับ ก็ยังไงก็โทรเข้ามาบริจาคกันที่ในรายการเลยครับ
ครับท่านผู้ชมครับ ตลอดช่วงเวลาของรายการนะครับ